แต่งตัวมา หมอเราหมอเราหมอเรา
น่ารัก
มาแล้วนี่
เดี๋ยว
ที่ไหนคะ
12
เวลาราชการ
มุกเวลาราชการมาอีกแล้ว
เห็นไหม ออกสื่อด้วยนะ
ฮะ ออกข่าว
29เดือนนี้เหรอ29วันอะไรเนาะ ศุกร์ เวลาราชการนะ
เออใช่ใช่ใช่
ลาออกดีกว่า
ต้องเลย ฮะลาออกเลย
ป่วย ป่วยล่วงหน้า
เนี่ยที่บอกให้ป่วยล่วงหน้าก่อน
ถ่ายคู่ถ่ายที่ด้วย แบ็คโรส แล้วมากับสีดำ
<laughs>
ฉันหาเจอแล้วว่าหมวกไอ้ผมไง ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม
เออ
ไม่จำเสียง